สวัสดีครับทุกคนผมฟิล์มนะครับผมและตอนนี้ผมก็ได้ทำการแต่งชุดมหาลัยเพราะเพิ่งไปเรียนมาแต่ว่ามันเสร็จแล้วนะครับผมเพราะเรียนจบแล้วมันมีแค่คาบเดียวนะ แล้ววันนี้ผมกับพี่เตอร์แล้วก็พี่มอสแล้วก็คุณพ่อเนี่ยวันนี้ผมจะมาฝึกขับรถกันนะครับทุกคนเนื่องจากว่าเรียนมหาลัยแล้วไงเราจำเป็นต้องขับรถใช่ไหม
ไม่รู้
นั่นแหละครับผมวันนี้ก็เลยจะให้พ่อเนี่ยมาสอนผมกับพี่เตอร์ครับแล้วก็เดี๋ยวให้มอสมาช่วยสอนด้วยเพราะมอสขับไปแล้วนะทุกคน
ก็คือว่า พี่มอสขับเป็นแล้ว วันนี้พี่มอสกับพ่อก็จะมาช่วย
ใช่
train สองคนนี้ให้ขับรถเป็น
มาดูนะครับว่าใครสองคนเดียวใครจะไปแข่งได้หรือเปล่า
เดี๋ยว ถามก่อนว่าตอนนี้ประสบการณ์ในการขับรถมีขนาดไหนเนี่ย
ตอนนี้นะครับเตอร์ขี่มอเตอร์ไซค์ได้ใช่ไหมแล้วเตอร์เคยขี่รถยนต์ยัง
ง่าย ไม่เคย
ส่วนผมขับมอเตอร์ไซค์ได้นิดเดียวจริงๆนะทุกคนเพราะว่าพ่อกับแม่ไม่ให้ขับแต่ว่าจะมาขับรถยนต์
ขับรถยนต์เลย
เดี๋ยวดู
เอาเนี่ย
เราหล่อไงเราหล่อ
ผมนี่มีประสบการณ์ในการขับรถในเกมมาเยอะมากทุกคน
มันเป็นเกมกับคนชีวิตจริงไม่น่าจะได้นะ
ชนทุกซอย อ๋อโอเคครับทุกคนแล้ว
ต้องบอกว่ามีประสบการณ์ในการขับ ATV มาบ้างแล้ว
ATV พอได้นี่เราดูคนมาดูวิวตรงนี้นิดนึงนะครับตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำที่สวยดีนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพุ่งไปตรงนู้นเลย
ไม่ได้
เอาละ โอเคไป
วันนี้เราจะเริ่มไงก่อนพี่มอสจะสอนเพื่อนเพื่อนยังไงดีเนี่ย
ต้องรู้พวกอุปกรณ์ในรถก่อนครับ แบบเบรกหรือว่าเกียร์อะไรยังไงครับ
โอเค
อ๋อ
งั้นไปเดี๋ยวเราไปดูเลยได้ไหม
ใช่ต้องอธิบาย
เอามา
ไป
โอ้นายสองคนนะอ่อนวะ
เฮ้ย
พวกมือใหม่
โอ้โหพี่มอส
ไม่พูดเงี้ย
ไปพูดอย่างเงี้ย
ไปรีบ
เอ้า
อ้าวพี่มอส ทุกคนครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ในรถแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรานะครับจะมาให้พี่มอสเนี่ยสอนเราขับรถกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้แบบว่าพ่อกับพี่โมสนะครับเดี๋ยวคอยแบบว่าสอดแทรกความรู้มานะครับผมว่าทำยังไงบ้างอะไรยังไงบ้างโอเคมาพี่มอสครับเริ่มจากอะไรกันนะครับ
ใช่ การขับรถเนี่ยอันดับหนึ่งเราขึ้นรถมาครับ เราต้องรัดเข็มขัดก่อนเลยนะครับ
อ๋อจริงครับนี่ครับ
เพื่อความปลอดภัย
นี่นะครับนี่นะครับทุกคน
อ๋อนี่พี่มอสสอนดีนะครับผม
อ่ะเดี๋ยวทุกคนเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับทุกคนอ่ะมาครับ
จัดที่นั่งครับ ให้แบบเราสบายไหมเวลาขับรถอะไรพวกนี้ครับให้ความ
อ๋อ น่าจะประมาณเนี้ยเวลาขับน่าจะ
แล้วก็
ได้อยู่โอเค
ฝั่งขวานู้นจะเป็นพวกไฟเลี้ยว
อันนี้
ใช่
ขึ้นนี่ก็จะเป็น
ใช่ไฟเลี้ยวซ้าย
ลายตรง
เลี้ยว ขวา
ขวา
คือเวลาเราจะเปลี่ยนเลนเนี่ยทุกคนเราต้องเปิดไฟเลี้ยวก่อนนะครับไม่ใช่แบบอยากเลี้ยวก็เลี้ยวเลยไม่ได้นะครับคนขับรถเป็นเผื่อใครที่ขับรถเป็นแล้วแต่ลืมเปิดไงผมก็อยากจะเตือนอีกนิดนึงนะครับทุกคนโอเคไฟเลี้ยว
ฝั่งนี่เป็นที่ปัดน้ำฝน
เอาไว้ใช้ตอนไหนเนี่ยพี่มอส
แบบฝนตกอะไรพวกนี้
อืม
ต่อมาดูเกียร์
นี่อ่ะ
เกียร์
P นี่
อย่างเกียร์หนึ่ง
จริงเนี่ย
เกียร์สอง
ท้องเสีย
เกียร์ ต่อ <laughs> ลืม
เอาเกียร์พีก่อน
โอเคเกียร์ P ครับนี่ตรงนี้
เกียร์ P นี่คือรถจอดสนิทนะครับ เราต้องเข้าเกียร์ P ไว้นะครับ ส่วนเกียร์ R เนี่ยคือถอยหลัง N นี่คือเกียร์ว่างเวลาจอดไฟแดงอะไรพวกนี้ D ก็คือเดินหน้า ส่วน S ก็คือแบบขึ้นเขาอะไรพวกนี้ครับ และนี่จะเป็นเบรกมือนะครับ แบบถ้าเราเข้าเกียร์
ครับ
P อย่างเงี้ยเราก็ต้องดึงเบรกมือด้วยครับ หรือเวลาเราจอดไฟแดงเข้า N เนี่ยแล้วก็เข้าเบรกมือได้ครับ จะได้ไม่ต้องเหยียบเบรก
โอเค
ตรงเท้ามันจะเป็นพวกคันเร่งกับเบรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันใหญ่เนี่ยคือเบรกนะครับ แบบแนวนอนอันใหญ่คือเบรกนะครับ ส่วนฝั่งขวาเป็นอันเล็กก็คือคันเร่งนะครับ เวลาขับรถเนี่ยเราจะใช้แค่เท้าเดียวเท่านั้น
ก็จะประมาณนี้อ้าวงั้นเราก็พร้อมแล้วดีครับทุกคนอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวผมกับพีเตอร์เนี่ยจะสลับกันขับนะครับทุกคน เดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับในวันนี้ ลืมบอกไปนะครับผมว่าผมเนี่ยเคยมาฝึกขี่มอเตอร์ไซค์แล้วที่นี่นะครับผมเกือบตุยดีนะครับที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่วันนี้ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราจะไม่ตุยคนเดียว เยี่ยมไปเลยพร้อมกันหรือยังครับทุกคน
พร้อมครับ
งั้นขอกุญแจหน่อยครับคุณพ่อครับ คุณลูกจะไปซิ่งแล้วครับ ทุกคนครับเมื่อกี้นะครับแล้วก็ให้ปรมาจารย์มอสทำการสอนผมกับพีเตอร์แล้วนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มขับกันจริงเลยไหมพีเตอร์
ได้ครับ
พร้อมยัง
พร้อมครับ
ผมก็พร้อมเหมือนกันนะตื่นเต้น
ขับก่อนนะ
โอเคเดี๋ยวผมขอขับก่อนนะทุกคนเดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมีแบบว่าผู้วิจารณ์ความคิดเห็นกับการขับรถของพวกเราก็คือ
สองท่านนี้นะ
พี่มอสกับพีเตอร์นะ
แต่พ่อจะเป็น staff
ได้เป็น
คอยดึงเบรกมือแล้วกัน
ได้แล้วกันได้
กันพลาดกันพลาด
ได้ครับเดี๋ยวผมจะพาพ่อ drift เลยทุกคนโอ้โหไปครับ
ตอนนี้แบบว่าให้มันขึ้นไปข้างหน้าให้ได้ก่อน
จริงครับทุกคน
และนี่คือภาพประวัติศาสตร์ในการเคลื่อนรถครั้งแรกของพี่ฟิล์ม
ไป
พี่เตอร์ฝากครับ
ครับผม
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะพี่
3 2 1
โอเคทุกคนตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะได้ทำการเหยียบคันเร่งสุดล้อเล่นนะครับไม่สุดนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเหยียบคันเร่งค่อยๆไปฝึกกันแบบค่อยๆฝึกไปก่อนทีละ step ทีละ step นะครับทุกคนงั้นมาเริ่มเลยดีกว่าเหยียบเบรกไว้ก่อนใช่ไหมแล้วก็ดึงมาเป็นเกณฑ์เนาะไม่เกียร์ D เกียร์ D ผมปล่อยแล้วนะครับทุกคนไปละอันนี้คันเร่งใช่ไหมไม่ต้องค่อยๆเหยียบนะ
เลนซ้ายครับเลนซ้ายพี่เลนซ้ายนี่ครับเลนซ้ายนี่ครับเลนซ้าย
อ๋อ
จริงๆไปเลนซ้ายครับอันนั้นคือเลนจักรยานครับตอนนี้ไปเลยครับไปเลยครับตอนนี้
โอเคอันนี้ช้าๆก่อนนะเพราะว่ากลัวครับทุกคน
ไปช้านะตอนนี้พี่กำลัง
เฮ้ยมันยากนะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเลนไอ้ข้างซ้ายมันแบบ มันเป็นไงบ้างอ่ะ
เป็นไงความรู้สึกตอนนี้พยายามให้รถอยู่กลางเลนครับ
มันทำยังไงให้มันอยู่กลางเลน
ลองแบ่งพ่อมาอยู่ฝั่งนี้แบ่งพี่อยู่ฝั่งโน้น
เดี๋ยวมันจะเร็ว
ความจริงอ่ะเขาให้กระจกซ้ายอยู่ตรงเส้นกลางถนนนะไอ้เส้นข้างถนนเห็นไหม
อ๋อเหรองั้นพี่ลองนะ
ประมาณนั้นแหละแต่ก็ไม่ต้องมากก็ได้
ประมาณนี้ไหม
กะให้กระจกเราอะนะ
เฮ้ยก็ชิวอยู่มันกลางไว้เนี่ย
แต่ประมาณนี้ประมาณนี้ครับประมาณนี้โอเค
งั้นขับไปมอยแล้วดิ
โอ้ยยัง
รีบป่ะผมรีบไป
พี่เตอร์พี่มอสคิดว่ายังไงบ้างครับ
ครับฟิล์มดูเซียนมากเลยครับเนี่ย
เซียนเลยใช่ไหมครับ
เหมือนเคยขับมาก่อน
อ๋อเดี๋ยวต่อไปจะเป็นตาพี่เตอร์แล้วพี่เตอร์มั่นใจไหมครับ
ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับ กลัว
กลัวใช่ไหมครับแต่เราได้ปรมาจารย์ดีใช่ไหม
ปรมาจารย์มอส
แล้วก็ต้องเอามอสขึ้นไปด้วยไหม
ได้ครับ เวลามีอะไรจะได้โดนด้วยกันครับ
ตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างพิมไปเรื่อยครับ
ตอนนี้เอาจริงนะคือขับครั้งแรกไงผมก็กลัวแบบว่ามันจะเร็วชนอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
นี่คือ สัมผัสการเคลื่อนตัวออกรถไปแบบช้าๆก่อน
แล้วตอนนี้เรามันมีทางข้างหน้าใช่ไหมพ่อซึ่งผมจะทำการเปิดไฟเลี้ยวบนซ้ายล่างขวา
ตบไปทางขวาตบลงครับ
โอเคครับ
ตบลงก็ได้ไฟเลี้ยวนะครับแต่พี่ต้องอย่าตัด โอ้ยเบรกแรงไปครับค่อยเบรกครับ
เอ้ยต้องเบรกไงแบบค่อยๆเบรกเหรอ
ค่อยเบรกช้าๆครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะไม่ต้องใช้อีกข้างหนึ่งใช่ไหมอีกข้างหนึ่งเบรกเพราะใช้อีกข้างเนี่ย
ใช้เท้าพี่ฟิล์มผิดนะครับตอนนี้ใช้เท้าสองเท้าผิดครับต้องใช้เท้าเดียวนะครับ
ลองไปกันแล้วก็คือค่อยๆเบรกใช่ปะ
ค่อยๆเบรกต้องใช้เท้าเดียวเท่านั้น
โอเค
ไปลงไป
จะบอกว่าดูรถก่อน
ดูรถซ้ายขวาไม่มีรถ
ไม่มี
ไปอยู่ในเลนของตัวเองนะครับ
เลนซ้ายนะครับทุกคน
อย่าไปปาดโค้งเขานะครับ นี่เราถือปาดเช็คอ่ะโอเคมาทางซ้าย
ปาดยังไงอะเราว่า
ก็คือเราอยู่ในเลนของเรา มันจะเป็นเลนสองเลนคู่นี้ถ้าเรา เหมือนแบบเราตัดโค้งไปก็คือไปเลนคนอื่นไง มันก็จะชนกับคนอื่นเวลาเขาเลี้ยวกันมาไง
โอเคอันนี้ชนหนึ่งนะครับทุกคน mark ไว้กันชนหนึ่ง
โอเค นี่ก็ต้อง ช้าโค้งต้องผ่อน
ผมต้องผ่อนโอเค
ตอนนี้ต้องให้รู้น้ำหนักก่อนนะครับ
เพราะตอนแรกผมไม่รู้ไงตอนขับมอเตอร์ไซค์เคยแบบว่าตอนโค้งมันเร่งไง
ไปรักษาความเร็วดีๆครับความเร็วแบบว่าให้คงที่เข้าไป รักษารถทั้งคันได้อยู่กลางเลนของตัวเองนะ
โอเค
อันนี้ค่อยเบรกครับค่อยเบรกครับ
ค่อยเบรกเหรอ
ค่อยเบรกเพราะมันมีทางแยกเลยครับ
อ๋อ
ทางแยกต้องค่อยๆนะ
ง่ายๆเข้าไปกันใช่ไหม
แล้วเรามองค่อยๆชะลอแล้วดูซ้ายดูซ้าย ดูซ้าย เบรกซะ
เบรกยากนะขอเบรกใหม่เบรกใหม่เบรกใหม่
ค่อยเบรกครับปื๊บค่อยเบรกปื๊บแล้วพักช้าๆปึ๊บดูซ้าย
ได้ไหมเบรกนี้ได้ไหม
ก็ยังแข็งไปยังแข็งไป
นี่ครับฟิล์มมานะครับผมมารอให้กำลังใจฟิล์มอยู่นี่นะครับ
เห็นปะ
เลี้ยวเลี้ยวครับหมุน โอเควนเอาวนหนึ่งรอบวนหนึ่งรอบวนได้
สาม จ้าทำไมพี่ไม่จ้าน้องพี่ฉีดไปแล้วจ้า
เดี๋ยววนชนนั่นไงชน
ชนอะไร
ฟุตบาทระวังฟุตบาท
ยังไม่ชนยังไม่ชน
เกือบไปแล้วครับ
ไม่น่าชน
เกือบไปแล้วครับโมเตโมฮะ พี่พีโมเตโม
ขับรถต้องมองทางไว้นะครับ
ตื่นเต้นระหว่างเสียว ลองเบรกที่สุดครับ โอ้โหเบรกซะแบบโอ้โห
ยังแข็งอยู่
ยังแข็งอยู่เบรกช้าๆกันนี้โอเค
ครับเดี๋ยวรอเพื่อนๆกันนะครับทุกคนเป็นไงบ้างครับผมขับรถ
ไม่ผมต้องถามพี่
อ๋อ โอเคผมขับรถผมรู้สึกแบบว่ามันเบรกยากนะเพราะแบบมันต้องค่อยๆเหยียบเบรกแล้วผมยังกะไม่ได้ไงเพราะผมรู้สึกมันแบบว่า คือมันไม่ได้มีแรงถีบแบบว่าอย่างนั้นนะมันคือมันนิ่มมากอ่ะก็คือนิดเดียวมันก็แบบเบรกอย่างนั้นแล้วอะหัวโยกแบบหัวชนกับพวงมาลัยเลย
กี่เปอร์เซ็นต์ครับคุณพ่อครับ
เดี๋ยวสรุปไปฟังนะสำหรับรอบแรกที่ต้องแก้ไขก็คือเรื่องของรถอยู่กลางเลนแล้วก็คอยสองคือจังหวะการเบรกมันแรงไปอาจจะต้องหัดถอดรองเท้าดูรอบต่อไป แล้วส่วนเรื่องของการเลี้ยวนี่ต้องแบบว่ามันสัมพันธ์กับการเบรกเนาะเลี้ยวอะต้องชะลอปึ๊บเบรกกระโดดซ้ายมองขวาแล้วก็ปาดโค้งใช่ไหม
กินเลน
กินเลนเขาต้องแบบรักษาเลนของตัวเองไว้
ครับผม
แล้วก็ขับรถจะไม่มองกระจกซ้ายขวาเท่าที่ควรต้องมองให้เยอะกว่านี้ ลองอีกรอบดู
อีกรอบเลยเหรอ
จะดีขึ้นไหม
งั้นลองอีกรอบเลยแล้วกัน
เป็นไงครับ
โอเคครับ
รอบสองนี้
รอบสองก็รู้สึกว่ามันเข้าเท้าขึ้นนะเพราะว่าเราถอดรองเท้า แล้วก็เบรกยากอยู่
ครับ
เพราะแบบถ้าเกิดเบรกมันคงแบบเบรกไปเลยไงแต่อันนี้มันต้องแบบค่อยๆอ่ะมันยากอยู่นะ
แล้วพี่เตอร์พี่มอสครับจากการมองนี่เป็นไงบ้างครับรอบสอง
ดีขึ้นกว่ารอบแรก
ใช่
โอเค
คล่องขึ้น
งั้นต่อไปผมฝึกไปแล้วเดี๋ยวให้พี่เตอร์ฝึกบ้างดีกว่าทุกคน Let's go
พร้อมไหมครับพี่เตอร์
พร้อมก็ได้ครับ
พร้อมก็ได้ด้วย
พี่มีอะไรจะบอกพี่เตอร์ป่ะ
เทคนิค
เหรอ เหยียบสุด
เหยียบให้มิดเลย
ใช่ ล้อเล่น
มีสมาธิอย่างเดียว
มีสมาธิครับ
พี่เตอร์ครับมั่นใจแค่ไหนครับ
มั่นใจมากครับว่าจะขับได้
นี่เดี๋ยวดูว่าจะโอเคไหม
ครับ
แต่เชื่อว่าพี่เตอร์น่าจะใจเย็นกว่าพี่ฟิล์มนะลองดู
หวังว่าเป็นงั้นครับ
ตอนนี้พี่เตอร์พร้อมแล้วนะครับ
ครับ
เรามาดู skill พี่เตอร์นะครับผม
ไม่มีเลยครับ skill
พร้อม 3 2 1 ไป
เตรียมตัวออกเดินทางได้
นี่ ดูดิพี่เตอร์
ดีเพื่อนโชคดีครับโชคดีไปเดี๋ยวเราผมกับพี่มอสจะดูกันนะครับว่าพี่เตอร์ขับรถเป็นไงบ้าง
ครับตอนนี้
ค่อยๆเหยียบใช่ไหมครับ
ก็เหยียบครับพยายามให้ความเร็วสม่ำเสมอนะแต่ว่าพยายามเอารถของเราทั้งคันอยู่ในเลน ตอนนี้เรามีโจทย์คือมีจักรยานอยู่ข้างหน้านะครับ ตบไปเลี้ยวพีเตอร์ ตบไปเลี้ยวทางขวา
อันนี้ขวาล่างใช่ไหมครับ
ก็ตบล่างครับตบลง อาจจะงงหน่อยนะครับ
แล้วก็มองกระจกหลัง
มองว่ามีรถป่ะไม่มีรถไป โอเคนี่คืออีกหนึ่ง skill นะที่ต้องทำนะครับวันนี้ออกมาเยอะมากนะ
ทุกคนครับวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับในการดึงข้อกันในวันนี้นะครับผมกับพี่มอสจะเป็น
โอ้ผมไม่สอนครับผมดึงไม่ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะดึงโชว์กันนะครับทุกคนเดี๋ยวการดึงเนี่ยวิธีง่ายๆเลยครับก็คือจับล้าให้ถนัดแล้วก็ดึงอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดึงข้อกันดีกว่า
ดูสิฮะ ดูความฟิตพี่ฟิล์มหน่อย
ใช่ครับคือ ไม่ได้โมนะไม่ได้โมบอกไว้ก่อนว่าไม่ได้โมนะแต่ว่าตอนไปรอดอผมดึงได้2ทีนะครับทุกคน พร้อมนะครับ
พร้อมนะครับ
อุ้ยโอ้โห
ร้อนจี
อุ้ยร้อนจีพร้อม 1 2
1 2
3รอบนี้ผมได้ตามทุกคน เก่งเอ้ยพีเตอร์มาแล้วพีเตอร์มาแล้วอ๋อนี่เราทำคลิปอะไรกันครับเนี่ยงงหมดแล้วโอเค เนี่ยพีเตอร์กำลังมาพีเตอร์เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยครับทุกคนครับเดี๋ยวเราต้องทำการโบก ให้พีเตอร์กันนะครับทุกคน โอ้ย พี่เตอร์ดูซิ่งกับผมอีกอะ
นะฮะโอ้โหดูซิ่งกว่านะพี่ฟิล์มนะ
ใช่ไหม
คือขับเป็นนะครับ
อืม
พี่เตอร์แอบขับที่ไหนมาแล้วบอกขับไม่เป็นไหมนี่
ระวังฟุตบาทของ โรงเรียนนะครับ โอ้โห โอเคนิ่มๆนิ่มๆไม่รีบไม่รีบ อ๋อ โอ้ยเบรกใช้ได้นะครับตัวนี้เบรกใช้ได้โอเคทำไงจอดรถทำไงครับ
เข้าเกียร์ครับ
ไปที่พี่
โอ้โห <laughs> ว่าไงครับรอบแรกของพีเตอร์
เพิ่ง เดินไปตรงนู้นมาพี่เตอร์ขับไวจัดพี่เตอร์คล่องพี่เตอร์คล่องตัวนะ
ใช่ใช่
อ่าครับ
เดินมาเหนื่อยจริงเอาดูลงมาแล้ว
ได้เลย เอ้ยรู้สึกว่าจะซิ่งหน่อยนะ
นุ่มมา
ตื่นเต้นมากครับ
อ๋อ
โอ้ยไอ้ก็พี่เตอร์ก็ขับผมไปส่งที่มอแล้วครับทุกคน
เพิ่งครั้งแรกเอง
มา navigator ครับสรุปให้หน่อยครับพีเตอร์เป็นไงครับ
ครั้งแรกจริงไหมเนี่ย ลงไปลง
พีเตอร์ก็คือสมาธิเขาจะแรงหน่อย
ครับ
แต่พีเตอร์จอดนุ่มนะเขาจะไม่ค่อยเบรกกับ แรงอ่ะ
อ๋อเหรอใช่ เอาเตอร์ไม่ได้ถอดรองเท้าเหรอ
คือ จริงป่ะ
ไม่ได้ถอดครับ
โอเตอร์ไม่ถอดน้ำด้วยหรือถือว่าโอเคนะงั้นก็คือค่อนข้างเป็นเร็ว
อือฮึ
เมื่อกี้เตอร์ได้ใช้
อ๋อ
skill แบบว่าเปิดไฟเลี้ยวพร้อมกับมองกระจกหลังแล้วก็เลี้ยวอย่างงี้
อ่าโอเค
ก็ยังแบบล็อกแรกอยู่เพราะว่าพอครั้งแรกแล้วก็ได้ใช้ skill เยอะๆๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อาจจะแบบ
มันจะโลก
โลกนิดนึง
ใช่โลกผมว่าโลก
แต่ทำได้แต่ทำได้
เอาสองนี่
รอบสองดูรอบสอง
ชิวๆแล้วเนี่ยพีเตอร์ไป
รอบสองพี่ฟิล์มขึ้นไหมล่ะครับ
โอ้ย ไปดินี่
เอามาดูรอบสองพี่ไปด้วยพี่ไปด้วย
ขึ้นกันหมดเลยไหม โอ้เป็นไงบ้างครับทุกคนกับการฝึกขับรถของเราในวันนี้นะบอกเลยนะครับว่าผมตื่นเต้นสุดๆเลยพี่เตอร์
ตื่นเต้นสุดๆๆๆไปเลย
โอ้ยังตื่นเต้นนะทุกคนเพราะมันครั้งแรกนะ
เนี่ย ใช่ skill นี่คือ skill เล็กน้อยนะเพิ่งขับได้คนละ2 รอบใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยว อาจจะต้องปิดคลิปก่อนแล้วเราก็ฝึกต่อจากนี้ไปหน่อยหนึ่ง
ฝึกต่อ ใช่
แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้เรา คลิปต่อไปออกถนนใหญ่
โอ้ออกถนนใหญ่เลยเหรออันนี้เพื่อนๆต้องรอผมฝึกก่อนนะ
ต้องเก็บชั่วโมงบิน
ใช่ครับ เก็บชั่วโมงบิน
เดี๋ยวเราเก็บชั่วโมงบินแถวนี้ก่อน
ใช่ครับทุกคน
ถ้าอยากให้เราไปถนนใหญ่อยากดูเราอีกใช่ป่ะอยากดูพี่ฟิล์มขับ
บอกว่าแบบเป็นยังไงบ้างแล้วอะไรอย่างงี้
ก็คอมเมนต์มาเยอะๆใช่ป่ะ
คอมเมนต์มาเยอะกดไลค์มาเยอะทุกคนครับ
แล้วก็เรามา
ตื่นเต้นจังเลย ครับ
เราวันนี้เราก็จะขอไปตัวฝึกไปฝึกก่อน
ใช่ครับงั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับส่วนนี้ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย
ไปฝึกก่อนไปฝึกก่อน